ดิฉัน จารุพันธ์กุลดิลก นะคะแล้วก็ ดร.ภูวนิดา กุลพลิน นะคะ เป็นตัวแทนในนามคณะทำงานฝ่ายต่างประเทศของพรรคเพื่อไทย ค่ะก็วันนี้จะแถลงข่าวในประเด็นที่ สหภาพรัฐสภาโลกได้ติดต่อมายังคณะทำงานฝ่ายต่างประเทศของพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าได้ส่งหมายเตือนไป ยังปปช.แล้วนะคะ ทีนี้ก็จะขออ่านเนื้อความในนี้ให้ให้ให้ดร.ภูวนิดาอ่านนะคะ
ค่ะขออนุญาตนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะเน้นภูนิดาคุณพลินค่ะก็ขออนุญาตที่จะนำประเด็นที่มีความสำคัญนะคะเพราะว่า จะถือได้ว่าองค์กรสหภาพรัฐสภาสากลหรือที่เราเรียกว่า Inter-Parliamentarian Union หรือ ไอ พี ยู นะคะเป็นหน่วยงานที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสามประเทศทั่วโลกเป็นองค์สมาชิกอยู่ นะคะแล้วก็บทบาทที่สำคัญของหน่วยงานนี้ก็คือเป็นผู้ที่จะดูแลนะคะความเป็นไป ในแง่ของ ความสงบสุขนะคะและระบอบประชาธิปไตยของสังคมโลกนะคะตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ ดังนั้นนะคะมวลสมาชิกรัฐสภาองค์กรใดๆนะคะที่เป็นสมาชิกของ ไอ พี ยู นั่นหมายถึง เราจะมี แนวเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือความสงบสุขในแต่ละประเทศนะคะการเจริญการพัฒนาและที่สำคัญค่ะการตั้งมั่นอยู่ในระบอบประชาธิปไตยที่เป็นที่ยอมรับ ของสากลนะคะ ในนามของฝ่ายต่างประเทศของพรรคเพื่อไทยนะคะเราก็ได้รับจดหมายนะคะ ได้ได้ได้มีการเดินทางไปยื่นหนังสือถึง ไอ พี ยู นะคะในช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมา ทั้งนี้นะคะเพื่อที่จะให้ทาง ไอ พี ยู ได้ย้ำเตือนนะคะ ในส่วนขององค์กรใดๆที่เกี่ยวข้องในการบังคับบังคับใช้กฎหมายภายใน ให้สอดคล้องกับอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง นะคะซึ่งประเด็นนี้เดียนอยากจะให้ทางดร.จานะคะซึ่งก็เป็นผู้ที่ได้ดำเนินการได้ประสานงานนะคะแล้วก็ได้ ดำเนินการในด้านของการ พบปะพูดคุยกันกับคณะของต่างประเทศของเรานะคะ ได้นำเสนอในประเด็นที่ว่า ขณะนี้ประเทศไทยได้ยื่นข้อมูลกรณีใดบ้างต่อ ไอ พี ยู ค่ะขอเรียนเชิญดร.จาค่ะ
ค่ะเอ่อ เราได้ยื่นนะคะหนังสือ นะคะขอให้ ไอ พี ยู ในการตรวจสอบ นะคะเอ่อองค์กร ที่ทำหน้าที่ที่กำลังกล่าวหานะคะในกรณีดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งก็คือกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนที่มาของสว นะคะ ในสสและสวสามร้อยแปดคนที่ถูกกล่าวหาว่ามีการล้มล้างประชาเข้าข่ายล้มล้างประชาธิปไตยและถูกยื่นถอดถอนตัดสิทธิ์การเมืองต่อปปช และมีการพิจารณาในขณะนี้นะคะและปปชได้ รับเรื่องแล้วนะคะสองก็คือกรณีการไต่สวนการถอนประกันนายจตุพรพรหมพันธ์และนายณัฐวุฒิใสเกื้อในคดีก่อการร้ายเนื่องจากขึ้นปราศัยบนเวทีนปช ซึ่งการประกันและเสรีภาพในการแสดงออกคือสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะแล้วก็กรณีที่สามก็คือกรณีการสอบสวนโครงการจำนำข้าวนะคะของที่ปปชกำลังสอบสวนอยู่ต่อพณท่านนายกรัฐมนตรีและฝ่ายบริหารท่านอื่นๆนะคะและบัดนี้ทางฝ่ายต่างประเทศของพรรคเพื่อไทยได้รับการยืนยันจากสหภาพรัฐสภาโลกว่า ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงดังกล่าวรวมทั้งมีการ ส่งหนังสือนะคะ หมายเตือนในหลักการของ ไอ ซี ซี พี อาร์ มายัง ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งนี้นะคะองค์กรระหว่างประเทศอาทิสหภาพรัฐสภาสากล สหประชาชาติและรัฐบาลของนานาอารยประเทศกำลังให้ความสนใจและจับตามองประเทศไทยอยู่นะคะว่าองค์กรอิสระที่มีอำนาจเทียบเท่ากับศาลนะคะแต่ปราศจากขั้นตอนที่อนุญาตให้สาธารณชนเข้าไปร่วมสังเกตการได้นั้นเนี่ย จะอธิบายในเรื่องนิติรัฐนิติธรรมได้ยากลำบาก ดังนั้นองค์กรระหว่างประเทศที่ดูแลและคุ้มครองหลักประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนจึงต้องตรวจสอบการพิจารณาคดีอย่างใกล้ชิดนะคะโดยจะต้องให้ความเป็นธรรมต่อผู้ถูกกล่าวหาและพิทักษ์ไว้ซึ่งหลักการประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัดและหากเจ้าเจ้าพนักงานยุติธรรมคนใดละเมิดอนุสัญญาที่เรียกว่ากติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิการทางการเมืองก็อาจถึงขั้นถูกขึ้นบัญชีดำในระดับนานาชาติได้ค่ะ ทีนี้จะอธิบายในกรณีของ กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองนิดนึงนะคะว่าประเทศไทยเกี่ยวข้องอย่างไร Uh, International Covenant on Civil and Political Rights หรือ ไอ ซี ซี พี อาร์ นี้นะคะเป็นสนธิสัญญาพหุภาคีซึ่งสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้รับรองไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นะคะและมีผลบังคับใช้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สนธิสัญญานี้จะให้คำมั่นสัญญาว่าภาคีจะเคารพสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองรวมทั้งเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองสิทธิการเลือกตั้ง และสิทธิในการได้รับการพิจารณาอย่างเป็นธรรม นะคะจนถึงเดือนตุลาคมนั้นนะคะมีมีภาคีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก สิบห้า ประเทศนะคะ แล้วก็ ไอ ซี ซี พี อาร์ นี่เป็นส่วนหนึ่งของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน แล้วก็กติกาว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ก็จะมีการถูกติดตามโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่องนะคะ และประเทศไทยเนี่ยได้เข้าเป็นภาคีในระดับภาคยานุวัตรก็คือว่ามีผลบังคับใช้ ทางกฎหมายด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ แล้วก็ ผลมีผลบังคับใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ดังนั้นก็ องค์การระหว่างประเทศขณะนี้ได้เข้ามา ทำการตรวจสอบนะคะ อย่างใกล้ชิด และก็จับตามองในกรณีที่หากมี ประเด็นในการที่ละเมิด กติการะหว่างประเทศนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะคะ ดังนั้นต่างประเทศก็มีความห่วงใยประเทศไทยในในประเด็นเรื่องหลักการประชาธิปไตย แล้วก็หลักสิทธิมนุษยชนดังกล่าว แล้วก็รวมทั้งกรณีการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรมค่ะ
ค่ะก็ขอเพิ่มจากทางดรจาอีกสักนิดหนึ่งนะคะในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ สหภาพรัฐสภาสากลหรือ ไอ พี ยู นะคะเรียนขออนุญาตย้ำว่าการที่นะคะเราไปยื่นหนังสือนั้นดำเนินการตามหน้าที่ ในส่วนของการเป็นตัวแทนนะคะของพรรคการเมืองที่อยู่ในประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตย นะคะในแง่ของรัฐสภาเองรัฐสภาไทยก็เป็นองค์สมาชิกของ ไอ พี ยู ซึ่งในส่วนนี้เองนะคะการไปยื่นเรื่องเพื่อให้ทาง ไอ พี ยู นั้นนะคะได้ มองเข้ามาในเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะคะเทียบชั้นในเรื่องของความเป็นสากลในระบอบประชาธิปไตยฉันขอย้ำตรงนี้ว่าในหน้าที่ของ ไอ พี ยู นั้นนะคะเขามีหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยในองค์กรรัฐสภาในทุกๆประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในองค์ของสมาชิกนะคะนอกจากที่เขาจะมีการส่วนในเรื่องของการพัฒนาแล้วนะคะยังมีส่วนในเรื่องของการนำเสนอประเด็นกฎหมายนะคะซึ่งจะทำให้ประเทศต่างๆนั้นได้นำมาเป็นหลักในการปฏิบัติเพื่อที่จะยกระดับนะคะในเรื่องของสิทธิมนุษยชนก็ดียกระดับในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยยกระดับในเรื่องของการให้โอกาสของประชาชนนะคะ นอกจากนี้ยังมีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริม ผู้หญิงกับการเมืองนะคะมีประเด็นในเรื่องของ Women in Politics ด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีประเด็นในเรื่องของการดูแลในเรื่องของความมั่นคงในระดับประเทศนะคะความมั่นคงในประเด็นนี้ก็คือความมั่นคงทางด้านของสันติภาพนะคะซึ่งในตัวนี้เองทาง ไอ พี ยู ก็ได้มีความร่วมมือกับทาง ยู เอ็น หรือทางสหประชาชาตินะคะก็ถือได้ว่าเป็นบทบาทองค์กรที่มีการเชื่อมโยงกันในเรื่องของการผลักดันให้เกิด การความมั่นคงทางด้านของประชาธิปไตยในสังคมโลกอย่างแท้จริงนะคะดิฉันเอง ในนามของคณะนะคะ ทางฝ่ายการเมืองของพรรคเพื่อไทยนะคะก็เห็นควรว่าเรานะคะได้ มองไปถึงองค์กรใดๆในโลกแล้วเราก็ควรจะมองย้อนกลับมาในองค์กรบ้านเราเช่นกันนะคะดิฉันก็อยากจะให้องค์กรในประเทศไทยนั้นนะคะได้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ดังนั้นนะคะในระเบียบสากลที่มีอยู่ในสังคมโลกนะคะเราก็ควรจะได้นำระเบียบของสังคมโลกนั้นมาพิจารณาเป็นกรอบนะคะเป็นแนวทางเป็นมาตรฐานนะคะที่จะทำให้องค์กรของประเทศไทยของเรานั้นเป็นที่ยอมรับในระดับสากลด้วยเช่นกันค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาจะคือทางปปชจะอ้างว่ากระบวนการตรวจสอบมันเป็นเรื่องภายในประเทศของเราเนี่ย เราทางทาง ทางคณะทำงานจะมองยังไง
คือ ทางปปชจะไม่สามารถอ้างได้ว่าเป็น กฎหมาย ที่อยู่ในประเทศนะคะทั้งนี้เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยได้เข้าไป สัญญา นะคะ ต้องยึดคำมั่นสัญญานั้นภายใต้การพักยานุวัตรนะคะ ว่าจะต้องอยู่ภายใต้หลักกฎหมาย ระหว่างประเทศด้วยนะคะดังนั้นในประเด็นที่จะ พิจารณาเนี่ยก็ต้องไม่ละเมิดนะคะในเรื่องสิทธิทางการเมืองและสิทธิความเป็นพลเมืองและโดยเฉพาะสิทธิในการได้รับการพิจารณาอย่างเป็นธรรมด้วยค่ะดังนั้นดิฉันเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งค่อนข้างสะเทือนขวัญชาวโลกนะคะในกรณีที่ สามร้อยแปดคนสสสวนะคะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแต่ว่าถูกกล่าวหาว่าล้มล้างประชาธิปไตยค่อนข้างย้อนแย้งกับความเข้าใจของนานาอารยประเทศและในประเด็นจำนำข้าวนะคะแต่ละประเทศจะ ให้ความ จะให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งเนื่องจาก ฝ่ายบริหารคือฝ่ายนโยบายซึ่งภาษาอังกฤษเรียก policy maker เนี่ย ถูกพิจารณานะคะว่าทุจริตในในนโยบาย ก็ค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกับความเข้าใจของระหว่างประเทศแล้วก็รวมทั้งการถอดถอนประกันของคุณจตุพรณัฐวุฒินะคะซึ่งจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้นะคะทั้งทั้งทั้ง หลายประเด็นเนี่ยจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้เนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่นะคะก็เป็นเรื่องซึ่งซึ่งต่างประเทศมีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่งนะคะ หลักสิ่งเหล่านี้การปฏิบัติเหล่านี้เนี่ย ในแง่นิติรัฐนิติธรรมหรือดู process กระบวนการที่ถูกต้องย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ถูกต้องแต่ว่าหากกระบวนการเนี่ยไม่ถูกต้องย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่ถูกต้องเนี่ย นานาอารยประเทศแล้วก็รวมทั้งองค์กรที่พิทักษ์รักษาประชาธิปไตยหลักนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยก็มีความห่วงใยมากโดยเฉพาะประเด็นสิทธิขั้นพื้นฐานสิทธิมนุษยชนค่ะ ก็ ทุกเรื่องก็จะเกิดการตัดสินวันที่สิบแปดคือวันพรุ่งนี้นะคะก็ ก็เป็นเป็นที่ตั้งข้อตั้งสังเกตว่าไปตรงกับวัน Good Friday ของต่างประเทศหรือเปล่านะคะซึ่งแต่แต่ก็ย้ำเตือนว่ายังไงสหภาพรัฐสภาโลกก็ยังทำงานอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้แล้วก็ มองมาที่ประเทศไทยนะคะอย่างใกล้ชิดค่ะ โอเคโอเคนะคะมีปัญหาคำถาม
ค่ะต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ
พรุ่งนี้เป็นวันอะไรนะ
พรุ่งนี้เป็นวัน Good Friday คือวันอีสเตอร์ค่ะ คือเป็นประเด็นที่ต่างประเทศก็ตั้งคำถามว่าที่ตั้งใจตัดสินพรุ่งนี้เป็นเพราะว่าต่างประเทศหยุดงานกันหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็สหภาพรัฐสภาโลกก็ทำงานอยู่ ค่ะ โอเคนะคะขอบคุณนะคะทุกท่าน
ค่ะขอบคุณนะคะ